สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงของครึ่งปีหลังของปี 2565 นะคะ ในครึ่งปีนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาทำมากนักเลยขอสรุปรวมให้ เพราะฉะนั้นก็จะทำรวมไปเลยในเดือนนี้ ค่ะมาเริ่มกันที่ลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ว่าดวงครึ่งปีหลังตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มดูไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ เปิดดูกันค่ะว่าไพ่ตัวตนเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนในครึ่งปีหลังนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุนค่อนข้างจะมีความกังวลใจหรือมีความวิตกกังวลอะไรอยู่มากพอสมควร เหมือนช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาอุปสรรคหรือยังแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตไม่ได้ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าตัวคุณมีความกังวลใจและจะก้าวผ่านอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตไปได้อย่างไร ตัวคุณมีความรู้สึกกังวลอยู่ในตัวพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากความคิดของคุณ ความคิดของคุณมันกังวลค่ะ แต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอะในพลังในตัวคุณยังมีอยู่นะ ในตัวคุณยังรู้สึกว่าพร้อมที่จะก้าวไป และพร้อมที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรค ถึงแม้รู้ว่าปัญหามันจะใหญ่โตขนาดไหน แต่คุณเองอะก็มีความพร้อม มีความพร้อมที่จะแก้ไข มีความพร้อมที่จะรู้สึกว่าจะประคองตัวเองให้อยู่รอดได้ ในครึ่งปีหลังเนี่ยคุณยังมีโอกาสดีๆคุณยังมีโอกาสดีๆค่ะ ยังมีสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ถึงแม้ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังแก้มันไม่ได้อะยังนึกไม่ออก คุณยังมีความสับสน มีความกังวล แต่นั่นน่ะมันเป็นความคิด แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำจริงๆแล้วอะคุณจะแก้ปัญหาได้นะ และที่สำคัญน่ะ คุณยังมีโอกาสดีๆ ยังมีคนให้โอกาสคุณยังมีคนมาประคองคุณด้วย ที่สำคัญเลยคุณต้องใจคุณต้องสู้ค่ะ พลังใจคุณต้องมาแล้วค่ะ ตั้งแต่1กรกฎาคมเนี้ย คุณจะมีความรู้สึกว่ามุ่งมั่นอยากจะก้าวไปข้างหน้าแล้วคุณน่ะอยากจะสร้างพลังใจให้ตัวคุณเองมากว่าจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรให้ผ่านอุปสรรคที่มันมีอยู่ ที่มันรู้สึกว่าใหญ่โตเหลือเกินเนี่ยผ่านไปให้ได้คุณจะทำอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากความรู้สึกของคุณเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นความคิดของคุณน่ะถ้าคุณกำจัดความคิดที่มันกังวลใจไปได้ แล้วคุณก็เตรียมยอมรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วค่อยๆแก้มันทีละขั้น หรือไม่คุณกำลังมีปัญหาใครอยู่คุณก็ไปเจรจาพูดคุยปรึกษากันว่าจะมีทางออกทางไหน คุณก็จะมีหนทางที่ดีนะ ที่สำคัญน่ะตัวคุณเองอะยังเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องเข้าหา พูดคุย คุณยังมีความคิดที่ดี คุณยังมีความรู้สึกว่าอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่คุณอยากจะแก้ไขมัน คุณไม่อยากจะแก้ตัวอีกต่อไป หรือว่าคุณไม่อยากจะหลบหลีกปัญหาอีกต่อไปแล้วอะ คุณคิดว่าตัวเองก้าวไปเผชิญหน้ากับปัญหาดีกว่าที่คุณจะหนีปัญหา เพราะฉะนั้นใจคุณยังกล้าแกร่งนะ ถึงแม้ความคิดบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกว่ากังวล มันเป็นความรู้สึกสับสนอยู่บ้าง แค่รู้สึกว่ากลัวที่จะกลับไปอยู่ในมุมเดิมๆ มุมเก่าๆที่มันโหดร้าย หรือเป็นอะไรที่แบบคุณเจอแล้วคุณไม่ชอบไม่ถูกใจ คุณกลัวจะต้องไปเจออย่างนั้นอีก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่คุณทำไว้อะ คุณก็ต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเองนะ เพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างถ้าคุณจะก้าวให้พ้นไปได้ คุณก็ต้องแก้ไขด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปอะ ใจคุณต้องสู้แล้วนะ ถ้าใจคุณสู้อะ ปัญหาใหญ่แค่ไหนคุณก็ผ่านไปได้นะ แล้วยังมีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ คุณจะมีคนมาประคองช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดแหละ ถึงแม้ตัวคุณจะรู้สึกว่า ทำไมมันมีปัญหาเยอะจังเลยอะ ทำไมชีวิตมันไม่ผ่อนคลายสักทีอะ แต่ถ้ามองจริงๆแล้วอะ คุณยังมีโอกาสที่จะก้าวไป แต่เพียงตัวคุณน่ะยังรู้สึกท้อ ถ้าคุณขจัดความท้อหรือความกลัวนี้ไปได้อะ คุณจะก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ และมีคนประคองคุณอยู่เสมอ ถึงแม้เขาจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณมากจนแบบเด่นชัด แต่เขาไม่เคยทิ้งคุณนะ เพราะฉะนั้นคุณจงมองดูคนรอบๆข้างคุณ เหมือนคุณคิดว่าสู้ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดเลย ไม่มีใครเลย แต่เปล่าเลย ถ้าคุณมองจริงแล้วอ่ะ คุณมีคนช่วยคุณตลอด แต่เขาช่วยคุณแบบเหมือนปิดทองหลังพระแบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจงตั้งสติให้ดีเลยค่ะ เดือนนี้ตั้งสติ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรเจรจาค่ะ เดือนนี้เจรจาอย่างเดียวเลย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป มีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาเจรจาพูดคุย ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ ปัญหาที่คุณหนักอกหนักใจ มันจะโล่งไปได้เลยแหละนะ ขอให้คุณตั้งสติ คุณเริ่มต้นใหม่ สร้างพลังให้ตัวเองใหม่เลยค่ะ เดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไป ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ด้วยตัวคุณเองนี่แหละ และมีคนที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ คุณจงจำไว้ เพราะฉะนั้นสู้นะคะ ชีวิตมันต้องสู้ค่ะ แล้วคุณจะผ่านแล้วรอดปลอดภัยไปได้นะคะ มาดูค่ะว่าไพ่หน้าที่การงานของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่หน้าที่การงานบอกให้คุณต้องหนักแน่นเลยค่ะ หนักแน่น ต้องอดทน ต้องอดทน เสียสละอะไรได้ เสียสละค่ะ คุณทุ่มเทอะไรให้ใครได้ ทุ่มเทไปก่อนค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องทำบุญ เหมือนเรียกว่าทำงานเพื่อเอาบุญ หรือช่วยเหลือเพื่อเอาบุญ เอาบุญในที่นี้ก็เหมือนเป็นการได้ช่วยตัวคุณเองด้วย ให้คุณได้ผ่อนคลาย ให้คุณรู้สึกว่าการเสียสละการทุ่มเทคนอื่นน่ะ มันเป็นการที่ทำให้คุณรู้แล้วว่าใครก็ตามที่เข้ามาไม่ว่าจะในแบบไหนในชีวิตของคุณน่ะ จะเข้ามาเอาเปรียบหรือทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจอะไรก็แล้วแต่อดทนแล้วเหมือนว่าให้อภัยเขา เหมือนเราได้ทำบุญ แล้วใจคุณจะผ่อนคลายมากเลย แล้วใจคุณรู้สึก คิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับใคร เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกับใคร เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นค่ะเดือนนี้คุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์หน้าที่การงานที่อึดอัดได้ ถ้าคุณนิ่งสงบและใจคุณไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ สับสน ไม่ร้อนรน ตั้งสติอะ เดือนนี้คุณต้องตั้งสติ แล้วทำอะไรก็แล้วแต่ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอะ คุณต้องมีสติให้มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอุปสรรคเข้ามา คุณให้ยับยั้งชั่งใจคิดก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ คุณคิดให้ดี งานการที่หนักหนาสาหัสอะไรก็แล้วแต่ คุณจงรับทำมัน แล้วทำด้วยความเต็มใจ ทำเต็มที่ ได้แค่ไหนแค่นั้น แต่ขอให้คุณทำให้เต็มที่ก่อน แล้วผลตอบกลับมา คุณจะรู้สึกว่า คุณได้ทำเต็มที่แล้ว งานที่คุณทำสำเร็จแล้ว คุณจะภูมิใจในตัวเองมาก แล้วคุณอาจจะได้รับการโปรโมทที่ดีก็ได้ จากคนที่ไม่เคยมองคุณเลย ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าเลย จะหันกลับมามองคุณว่า จริงๆแล้ว คุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน หรือคุณมีความอดทน เสียสละที่จะให้คนอื่นก้าวไปก่อน แต่ตัวคุณเองยอมรับที่จะแก้ไข แล้วก็ยอมรับที่จะปรับปรุงตัวเอง สามารถอยู่กับงานที่ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนคุณก็ทำได้ เขาจะเห็นความอึด ความอดทน ความรู้สึกว่าความมั่นคงในตัวคุณน่ะ มันจะทำให้ผู้ใหญ่มองเห็น แล้วคุณน่ะจะสามารถก้าวไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น คุณอดทนค่ะ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนี้ การงานอะไรเข้ามาหนักแค่ไหน อดทน และคุณจะก้าวไปสู่ในสิ่งที่ดีได้นะคะ อดทนค่ะ การงานของคุณจะรอดไปได้ด้วยดี มาดูกันค่ะว่าที่เรื่องของการเงินเป็นยังไงกันบ้าง เรื่องการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอุปสรรค ค่อนข้างจะมีค่าใช้จ่ายเยอะอะ ค่าใช้จ่ายที่มันถาโถมเข้ามาโดยที่คุณเองอะเป็นปัญหาเก่าที่คุณไม่ได้สะสางอะ เป็นปัญหาเรื้อรังที่คุณยังสะสางไม่เสร็จอะ มันเป็นเรื่องเก่าๆอะที่มันจะต้องกลับเข้ามาหาคุณในครึ่งปีหลังนี้แล้วว่าให้คุณจำเป็นต้องสะสางละ และคุณต้องสะสางเผชิญมันให้เรียบร้อยค่ะ คุณต้องแก้ไขมันค่ะ คุณจะมาทิ้งขว้างหรือปล่อยให้มันเลยเถิดไปไม่ได้แล้ว คุณต้องเริ่มที่จะ ปรับ หาเงินแก้ไขถ้ามีหนี้ค่อยๆผ่อนเจ้าหนี้ ค่อยๆหาทางออกที่จะใช้หนี้ คุณต้องเจรจาค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินอะไรมาเจรจา แก้ไขได้อะไรได้ใช้จ่ายส่วนไหนได้จ่ายไปก่อน อันไหนจ่ายไม่ได้ ขอเจรจาติดค้างไว้ผ่อนชำระอย่างไร ให้แก้ไขก่อนค่ะ เดือนนี้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป เรื่องการเงินอะไรถ้ามันประเดประดังเข้ามา คุณเจรจานะคะ เจรจาแล้วคุณแก้ไขมันค่ะ คุณต้องหลังชนฝาเลยแหละ เรื่องการเงินน่ะสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณแก้ได้ คุณเจรจาได้ เจ้าหนี้หรือเงินของคุณที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะ มันจะค่อยๆคลายและปลดล็อกได้นะ แล้วคุณจะรู้สึกคุณสู้มาจนสุดใจขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณจะสู้ต่อไปอีกนิดไม่ได้เชียวเหรอ แล้วคุณจะผ่อนคลายขึ้น ถ้าคุณได้เจรจา หรือไม่ก็ประนีประนอมหนี้หรือก็จัดการหนี้ภาระต่างๆที่มันเคยถาโถมเข้ามาคุณต้องค่อยๆแก้ละคุณจะปล่อยให้มันถาโถมไม่ได้หรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามาที่ทำให้คุณหาเงินติดขัดคุณก็ต้องอดทนอย่างยิ่งเลยค่ะอดทนอย่างยิ่งแล้วคุณจะผ่อนคลายขึ้นแล้วคุณจะพบว่าจริงๆแล้วปัญหาอุปสรรคเรื่องเงินที่มันมีอยู่อะถ้าคุณค่อยๆเจรจาค่อยๆแก้ไขทีละขั้นทีละเปราะคุณจะเห็นทางออกที่ดีมากแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินได้นะคะครึ่งปีหลังนี้จะมีโอกาสให้คุณค่ะคุณจะต้องตั้งสติแล้วหาทางแก้ไขปัญหาเก่าๆให้เสร็จสิ้นไปนะคะวันที่1กรกฎาคมเนี่ยเริ่มเลยค่ะจะแก้ไขปัญหาไหนก่อนรีบแก้ล่ะและคุณก็จะสามารถมีทางออกที่ดีได้ค่ะ มาดูค่ะครอบครัวความรักเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวความรักบอกว่าตอนนี้คุณต้องเข้าหากันแล้วนะคะต้องปรึกษาหารือกันดูแลเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวเข้ามาดูแลเอาใจใส่กันและกันเลยค่ะมีอะไรค่าใช้จ่ายไหนที่ควรจะแบ่งปันช่วยเหลือกันเข้ามาปรึกษากันค่ะคุณยังมีคนที่คอยประคองคุณอยู่ค่ะมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยดูห่วงใยคุณอยู่คุณยังมีคนที่รู้สึกว่าคุณไว้วางใจเขาได้คอยปรึกษาหรือว่าหยิบยืมเรื่องเงินเขาได้หรือว่าจะพูดคุยเจรจาปัญหาเรื่องเงินกับครอบครัวก็คุยได้แล้วตอนนี้เป็นการรวมพลังของครอบครัวอย่างยิ่งเลยค่ะรวมพลังของครอบครัวกลับมาปรึกษาหารือกันอย่าละเลยกันเด็ดขาดค่ะมีปัญหาอะไรที่อดีตทิ้งมันไปค่ะปัจจุบันนี้คุณต้องกลับมาหาครอบครัวค่ะตั้งแต่1กรกฎาคมเลยค่ะคุณต้องกลับมาคุยกับครอบครัวดูแลครอบครัวมีอะไรก็ตามช่วยเหลือกันไปได้เท่าไหร่ช่วยเหลือกันไปอย่าไปคิดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ต้องโทษกันอีกต่อไปค่ะหาทางออกอย่างเดียวเลยคุณต้องดูวิธีการว่าจะ ว่าช่วยกันอย่างไรและจะทำอย่างไรให้คนในครอบครัวกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วจะกลายเป็นว่าครอบครัวคุณจะกลับมาสามัคคีกันมากขึ้นจะใส่ใจกันมากขึ้นจะสนใจกันมากขึ้นคุณต้องกลับมาดูแลครอบครัวแล้วนะคะกลับมาเอาความรู้สึกที่เคยมีความรักกันยังไงกลับมาสานสัมพันธ์ตรงนั้นและชีวิตครอบครัวคุณจะกลับมาสดชื่นค่ะตั้งแต่1กรกฎาคมจะมีอะไรดีๆเข้ามากับครอบครัวคุณมากเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ว่า ไพ่เตือนให้ระวังอะไรบ้างเนาะ โอ้ไพ่เตือนให้ระวังไม่มีอะไรมากเลยค่ะคุณกำลังจะมีโอกาสดีๆแค่ขอให้คุณใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดไพ่เตือนให้ระวังเรื่องการเงินแค่นั้นเองค่ะแต่ว่าในการเงินเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าคุณจะมีโอกาสหาช่องทางหาเงินใหม่แต่การหาเงินของคุณต้องระวังหน่อยนะคะระวังการหาเงินอย่างสุจริตหรือทุจริตคุณต้องดูให้ดีค่ะหาเงินอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาอย่าคดโกงใครหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาหนี้สินหรือมีอะไรที่ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องที่ไม่ถูกกฎหมายหรืออะไรที่มันไม่ดีอะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งเกี่ยว คุณต้องหาเงินหาโอกาสให้กับตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความรอบคอบ แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆ ไพ่เตือนให้ระวังเรื่องเงินนิดนึง การหาเงิน หาเงินได้ คุณหาเงินอย่าหาเงินหนักๆเลยค่ะ อย่าหาเงินมากๆ คิดอยากได้เงินมากๆ อยากได้เงินแบบทำอะไรหลายอย่าง แต่คุณต้องระวังสุขภาพตัวเองด้วย ไพ่บอกให้คุณต้องหันมาดูแลตัวเอง ให้ระวังสุขภาพ ให้ใส่ใจตัวเองหน่อย ให้ดูแลตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นคุณจะหาแต่เงินอย่างเดียวไม่ได้แล้วค่ะ คุณจะต้องมา ดูแลสุขภาพ เดือนนี้ขอให้คุณตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ เดือนนี้ขอให้คุณกลับมารักษาตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลใจตัวเอง ไพ่เตือนให้ระวังตัวหน่อยเรื่องสุขภาพ ให้ดูแลร่างกายตัวเอง แล้วก็เรื่องเงินที่คุณอยากจะหา คุณหาได้ค่ะ แต่หาแค่พอเหมาะพอดี แล้วก็หันมาดูแลตัวเอง ไพ่บอกให้คุณระวังสุขภาพดูแลตัวเองค่ะ ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ย ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี และถ้าคุณมีสุขภาพที่ดี การเงินอะไรทั้งหลาย คุณก็จะได้กลับมาอย่างที่คุณต้องการเช่นกัน เพราะฉะนั้นสุขภาพดีชีวิตก็จะมีอะไรดีๆมากมาย ไพ่เตือนให้ระวังสุขภาพหน่อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นอะไรร้ายแรงมากมายมาก แต่เพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้พักผ่อน คุณอาจจะออกไปหาเงินจนเหน็ดเหนื่อยมากเกินไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พัก ร่างกายมันเพลีย ร่างกายมันอ่อนล้า เพราะฉะนั้นไพ่เตือนให้ระวังสุขภาพก็คือให้คุณรักษาดูแลตัวเอง หาวิตามินมาทานหรือไม่ก็พักผ่อนให้เต็มที่ หาความสุข ดื่มกินอะไรที่มันสดชื่น ออกไปหาบรรยากาศที่ผ่อนคลายให้ตัวเอง ชีวิตสดชื่นขึ้น ร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้น ชีวิตก็จะผ่อนคลายมากขึ้น และการเงินที่คุณคิดวิตกอยู่ มันก็จะผ่อนคลายไปในทางที่ดี เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพให้ดีแล้วชีวิตคุณก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามานะคะ มาดูค่ะไพ่ตัวช่วยหรือไพ่เสริมอะไรบ้าง ไพ่ตัวช่วยบอกว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือเรื่องงานของคุณค่ะ เรื่องงานการของคุณเนี่ยที่คุณลุยลุยลุยหนักๆหนักๆสู้ๆสู้ๆมาเนี่ยจะมีคนมาประคองคุณค่ะ จะมีคนเข้ามาให้แรงผลักดัน หรือมาช่วยเหลือเรื่องงานของคุณ หรือไม่คุณจะมีผู้ช่วยคนใหม่ หรือไม่อาจบางคนอาจจะกำลังจะวางแผนเปิดกิจการอะไรใหม่ๆ แล้วอยากหาหุ้นส่วนหรือใครเข้ามาเพิ่มทุน หรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะมีช่องทาง หาเงินหารายได้พิเศษจากเดิมอีกเนี่ย คุณจะมีคนเข้ามาค่ะ และเป็นมิตรที่ดีด้วยค่ะ แต่มิตรอันเนี้ยเขาอาจจะเป็นมิตรที่อาจจะไม่อยากจะเปิดเผยตัวมากนัก เขาอาจจะไม่ได้อยากที่จะมาแสดงตัวว่าเอ้ย ฉันอยากลงทุนกับเธอเยอะเป็นเจ้านายเธอนะ ไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นลักษณะที่เข้ามาช่วยประคองว่า เอ้ย มีส่วนไหนที่เขาพอช่วยได้ เขาจะช่วย เขาจะมาในมุมของคนที่มีจิตใจที่เห็นคุณค่าในตัวคุณน่ะ แล้วอยากช่วยสนับสนุนคุณน่ะ จะเป็นเพื่อนที่ดีอะ เหมือนเป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นคนที่คุณนับถือ หรือเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้ แต่ดูแล้วมาในมุมที่ดีมาก เขาจะมาประคองคุณ แล้วก็เห็นคุณเป็นคนที่หนักแน่น ทำงานเก่ง เขาอยากช่วย เขาอยากจะหาโอกาสให้คุณ อยากทำให้คุณน่ะมีช่องทางที่ผลักดันทำให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จ หรือไม่คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปในตำแหน่งที่คุณอยากจะทำอยากจะดำรงตำแหน่งนั้นก็ได้คุณอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปลายปีนี้คุณอาจจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานใหม่ๆที่มั่นคงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะดูแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยมีโอกาสดีมากเรื่องการงานไพ่ตัวช่วยช่วยเรื่องงานของคุณเขาจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่เข้ามาช่วยในเรื่องงานโดยตรงเลยค่ะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าจะมีไพ่เสริมให้คุณไปทำบุญอะไรบ้างเพื่อจะได้เสริมดวงให้คุณดีขึ้น ไพ่ตัวช่วยอ๋อไพ่ตัวช่วยบอกว่าคุณ ไพ่อยากให้คุณไปทำบุญไปทำบุญกับพวกสัตว์ค่ะสัตว์ที่มันถูกขังถูกกักเหมือนสุนัขจรจัดอะหรือไม่ก็พวกสัตว์ที่มันถูกจำกัดไว้ในที่ที่มันกำลังจะไปถูกโรงฆ่าสัตว์อะทำงี้ดีกว่าทำบุญ ไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญปล่อยปลาทำบุญกับสัตว์ เร่ร่อนสุนัขเร่ร่อนให้อาหารสัตว์สุนัขเร่ร่อนก็ได้ค่ะหรือไม่ก็ทำบุญกับ โรงพยาบาลสัตว์อย่างนั้นก็ได้นะคะทำบุญกับมูลนิธิสัตว์อะไรก็ได้ค่ะที่คุณรู้สึกว่าอยากทำอะทำบุญกับสัตว์ที่มันร่อนเร่พเนจรอะสัตว์ที่มันไม่มีที่พึ่งอาศัยเลยอะคุณเข้าไปช่วยมันค่ะ แล้วมันจะเป็นกลายเป็นว่าสัตว์เหล่านั้นน่ะมันรู้คุณคนมันจะเหมือนทำให้คุณกลับมามีชีวิตที่รู้สึกว่าผ่อนคลายทำให้คุณรู้สึกว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณมีเนี่ยคุณมันจะผ่อนคลายขึ้นน่ะมันจะมีทางออกขึ้นคุณไปทำบุญกับพวกสัตว์สุนัขจรจัดหรือมูลนิธิสัตว์สุนัขอะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะไถ่โคกระบือก็ได้ค่ะสัตว์ที่มันกำลังจะถูกฆ่าหรือปล่อยปลาก็ดีเลยนะคะปล่อยปลาเท่าอายุหรือไม่ปล่อยปลาเท่าวันเกิดของคุณก็ได้ตามอายุคุณหรือตามกำลังคุณก็ได้จะตัวหนึ่ง2ตัวก็ได้ปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้ค่ะเรียกว่าเป็นการช่วยชีวิตอะช่วยชีวิตสัตว์อะทำเน้นไปเรื่องสัตว์เลยค่ะสัตว์ที่มันรู้สึกว่าทุกข์ทรมานหรืออยากจะคุณรู้สึกอยากช่วยมันอะช่วยมันให้มันรอดอะมันจะทำให้คุณรู้สึกรอดอย่างปาฏิหาริย์ได้เช่นกันการที่เราช่วยใครด้วยใจอะช่วยด้วยความรู้สึกที่แบบอื้อฮืออยากช่วยจังเลยใจมันทิ้งเขาไม่ได้อะและสิ่งนั้นแหละค่ะจะรู้สึกว่าเป็นพลังกลับมาหาเป็นบุญมหาศาลกลับมาช่วยคุณให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคหรือหมู่มารอะไรที่มันเข้ามารุมกับคุณอยู่ตอนเนี้ยมันจะกลับกลายเป็นดีกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะว่าคุณทำบุญทำสิ่งที่ดีความดีมันก็จะกลับมารักษาคุณหน้าที่การงานของคุณที่คุณอึดอัดที่คุณรู้สึกว่าอัดอั้นตันใจมานานคุณรู้สึกต้องอดทนมันจะทำให้คุณผ่อนคลายและมีโอกาสที่จะทำงานได้สะดวกสบายขึ้นใจคุณก็จะโล่งขึ้นใจคุณจะไม่อึดอัดและจะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำด้วยใจมันจะสำเร็จนะคะแล้วการเงินที่คุณมีปัญหามาเรื้อรังมายาวนานแสนนานเนี่ยมันจะกลายเป็นปลดล็อกได้จากการที่คุณได้ทำอะไรดีๆด้วยใจมันจะกลายเป็นการที่คุณได้ปลดล็อกตัวเองปลดล็อกตัวเองแล้วคุณก็ปลดล็อก ชีวิตสัตว์ชีวิตสิ่งอื่นๆรอบข้างแล้วคุณจะเห็นคนอื่นรอบข้างมีความหมายและมีความสุขเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณก็อยากจะมีความสุขคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุขช่วยเหลือสัตว์ให้มีความสุขทำให้คนรอบข้างมีความสุขคุณก็จะกลับมามีความสุขได้เช่นกันเชื่อเถอะค่ะว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันให้ผลไม่ผิดตัวครอบครัวคุณก็จะกลับมารักใคร่สามัคคีกันมีความรู้สึกที่ดีช่วยเหลือแบ่งปันกันดีขึ้นและอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเหนื่อยหนักหาเงินอยากจะหาเงินจนร่างกายรู้สึกว่าไม่ได้พักผ่อนเนี่ยคุณก็จะได้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นชีวิตคุณต้องรักษาชีวิตให้รอดแล้วคุณก็จะช่วยคนอื่นให้รอดได้เช่นกันนะคะหน้าที่การงานของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังจะมีคนเข้ามาช่วยสนับสนุนเขาจะสนับสนุนคุณไปให้สุดกำลังและคุณเองก็จะมีพลังที่ดีนำพาตัวคุณเองไปสู่สิ่งที่ดีได้เช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณเชื่อเถอะค่ะว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วให้ผลไม่ผิดตัวสู้ต่อไปค่ะและชีวิตคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีขอให้ชาวเมถุนทุกคนโชคดีใน